เอาอะไรให้มันกินอ่ะ
ตีแหละเนี่ยของเด็กเนี่ย เดี๋ยวมือเดินถ่ายภาพมือฉันชอบภาพมือน่ะเน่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 น่ารักกันภาพแล้วล่ะ มือมันกอดูด อ่ะสำลักแล้วสำลักแล้ว
กินกินกิน ดูดดูดดูดโอ้ยเลอะหมดแล้ว
เฮ้ยมันจะเข้าตา ดึงดึงกระดาษทิชชู่มาเช็ด
เลอะหมดแล้วเช็ด ปล่อยมันก่อนก็ได้โอ้โหดูค่อยๆป้อนเดี๋ยวมันสำลัก
จะถ่ายวิดีโอเหรอ
อืม โอ้
เฮ้ย
ยโอ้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 ย
โอ้ยจะหายหมดเลย
หล่นบนผ้าบนผ้ารู้แล้วต้องต้องมีอย่างนี้ไงเลยเอาผ้ารองเอาไว้ชัด
เอ้ ยชำนาญ
เน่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 
ๆเดี๋ยวก็ต้องอาบน้ำให้มัน
โอ้ยไปอาบไปได้เราเดี๋ยวมันหนาว
เช็ดเช็ดไม่ใช่อาบมันหนูเรียกว่าอาบน้ำแต่หนูหนูจะเช็ดตัวให้มัน
อ๋อ เออ
หันหน้าทางนี้ดิ
อันอันหน้ามันอย่างงี้
อืมมันจะกินอย่างเงี้ยมันจะกินตรงเนี้ย
เอออย่างงี้ก็ได้
มือมือต่ำๆไปดิมันจะเก็บไม่ถึง
เอออย่างงี้ก็ได้
เออ
อ๋อมันรู้เลยแล้วกินยังไง
เดี๋ยวมันจะแบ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 ะเต็มเนี้ยเลย
มองจะมองนู่นมองนี่ไม่ตก
จะกินนมเธอไอ้นิ้ง
ทำต่ำๆดิมันจะเก็บไกลไม่ถึงทำอย่างนั้นมันไม่ถึงต้องอุ้มอยู่อุ้มมือเออ
เออ
เอออยู่อุ้มมือ ถ้ามันหันหนีนิ้งตกตก
มันเช็ดปากมัน สงสัยจะอิ่มหรือเปล่า
อ้ายเกาะแน่นเลย
ปิดพัดลมได้ไหมอ่ะ ปิดพัดลมได้ไหม
ไม้มันไม่หนาวหรอก
<laughs> ตัวเองร้อนนะสิถึงบอกว่ามันไม่หนาว
มันต่ำสิช้อนอ่ะเออ มันเหมือนสำลักเลยตัวนี้
อืม
ตัวนี้กินอาหารยากมากเลย
เหรอเธอรู้ได้ไงว่าตัวนี้ตัวนั้น
อือ อือหือมันก็หนูป้อนอยู่ทุกวี่ทุกวัน
ทุกวี่ทุกวันเพิ่งเมื่อวานนี้เอง
อืม คนโกหกอย่างเงี้ย
สงสัยจะอิ่มแล้ว ถึงสำลัก
พุงกลางเลยอ่ะมันอิ่มแล้วพุงกลางเลย
ถึงสำลักออกมา เช็ดปากก่อน
ทำไมสั่นดึกดึกดึก
มันหนาวพัดลมบอกให้ปิดพัดลมไม่ปิด